ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนหลอดไฟหน้าหลอดซีนอนนะครับขอไฟหรี่ครับ โอเคครับไฟหรี่สองข้างที่ปกตินะครับ ไฟหน้าครับ สูงครับ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับ หรือมีปัญหาในเรื่องของไฟหน้านะครับ ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองสาขาบายพาสสามสิบหกติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่สองแปดเก้าติดต่อคนเด่นได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
But I keep on falling.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Camry ครับเข้ามาแก้ไขในเรื่องของไฟหน้าไม่ติดหนึ่งข้างนะครับอ๋อไฟหรี่ครับ โอเคครับไฟหรี่ ไฟหน้าครับ โอเคครับไฟหน้า สูงครับ โอเคครับเราทำการแก้ไขในเรื่องของไฟหน้าข้างซ้ายนะครับ